หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ เรื่อง การแสดงท่าทางเลียนแบบธรรมชาติ เพลงกอไผ่ค่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึงบทเพลงกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกับต้นไผ่กันก่อนเลยค่ะ ต้นไผ่มีลักษณะเป็นพุ่มผลัดใบ ขึ้นเป็นกอ ลำต้นเป็นปล้อง มีหลายประเภทค่ะ เช่น ไผ่จีน ไผ่ป่า ไผ่ไร่ ผลผลิตที่สำคัญของต้นไผ่คือหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้สามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังนำต้นไผ่มาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ได้หลายประเภทอีกด้วยค่ะ หลังจากที่เรารู้จักต้นไผ่กันแล้ว จะเปิดเพลงให้เด็กๆฝึกร้องเพลงกันเลยนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
เมื่อเด็กๆร้องเพลงได้แล้ว ต่อไปเราจะมาฝึกรำกันนะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ จังหวะย่ำเท้า มือเท้าเอวทั้งสองข้าง แล้วย่ำเท้าตามจังหวะค่ะ ท่าที่สองค่ะ ในเนื้อเพลงกอเอ๋ยกอไผ่ ให้จีบมือคว่ำ ไขว้กันข้างหน้า แล้วเปิดมือขึ้นระดับศีรษะค่ะ ท่าที่สามค่ะ ในเนื้อเพลงท่อนโดนลมไหว ให้ชูมือขึ้นทั้งสองข้างเหนือศีรษะ แล้วโบกไปมาซ้ายขวาสลับกันค่ะ ท่าที่สี่ เนื้อเพลงท่อนร้องเพลงน่าฟัง นำมือข้างใดข้างหนึ่ง ปล้องไว้ที่บริเวณใบหู มืออีกข้างจีบส่งหลังค่ะ ท่าที่ห้า ในเนื้อเพลงท่อนฉันรักรักกอไผ่จัง นำมือทั้งสองข้างประสานกันที่ระดับอก พร้อมตบไหล่เบาๆ พร้อมกับย่ำเท้าตามจังหวะนะคะ สำหรับท่าที่หกค่ะ เนื้อเพลงท่อนช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็น นำมือตั้งวงทั้งสองข้างแล้ววาดแขนไปด้านข้างลำตัว สลับกันซ้ายขวานะคะ แบบตัวอย่างค่ะ เราลองมาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
เด็กๆอย่าลืมฝึกท่ารำเพลงกอไผ่กันด้วยนะคะ แล้วเรามาเก็บคะแนนกันค่ะ แล้วพบกันใหม่กับการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ